เทรนด์วันนี้ถึงขั้นขนลุกเลยครับ ดั่งถูกมนต์สะกดไม่ให้ละสายตา ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อผมเนี่ยไปได้ฟังเสียงนี้มานะครับ เอาซะขนลุกเลยครับ เป็นเสียงครับ เสียงของน้องอุ๋งอิ๋ง ขณะฝึกร้องกลอนลำครับ ฟังนะครับ ฟังแล้วเนี่ยเหมือนถูกมนต์สะกดเลยครับ เหมือนมีมนต์ขลังทำเอาฟังแล้วเนี่ยขนลุกเกลียวเลยครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่จะเป็นเพียงแค่การไปเรียนนะครับของน้องอิ๋งเนาะ ซึ่งไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนี่ยครั้งแรกนะครับ แล้วกลับมาร้องเองนะครับ ได้ยินครั้งแรกครับทำเอาผมขนลุกจริงๆ และทึ่งนะครับ ทึ่งกับพรสวรรค์ และก็พลังเสียงของน้องนะครับ ซึ่งการร้องนี้นะครับ เปรียบเสมือนครับ เหมือนกับผมเนี่ยได้ย้อนกลับไปฟังครับ หมอลำยุคก่อนมาร้องให้ฟังครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราลองมาฟังพร้อมกันครับ
ทอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม เลี้ยงเพิ่มเติมมาแล้ว ลบลายแมวเป็นเสือยายอันว่าความฝากไฟมันบ่มีมือสิ้นคันสิ้นนี่บ่เก่งแข็งลาเพชรบ้านแพงวงลาได้ยืนหยัดนำมาเป็นของตอนขันอ่อนแอวและเสือบทิมลายแถวได้ลบมุมเข้าทำฝนแควให้เราแล้วและยางแนมขวาแนมซ้ายเดินทางมาพังไทยขันกายเจ้าให้เออใส่นี่ละศีลธรรมใหญ่ผู้มาลิ้นผู้ขาน้อยอุ้งอิงร้องปอนหมู่แฟนโอ้ยเด้นอโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา
เป็นยังไงบ้างครับ ฟังแล้ว ขนลุกเหมือนผมหรือเปล่าครับ ยังไงนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เครดิตนะครับ จากช่อง พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับลำเพลิน Official ด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่า ฟังแล้วครับถึงขั้นหยุดฟังไม่ได้ ผมเนี่ยเปิดฟังไปนะครับ วนมาวนไปเนี่ยอยู่แบบนี้หลายรอบแล้วนะครับ โอ้ ถึงกับอึ้งนะครับกับพรสวรรค์ครับ แล้วก็พลังเสียง ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหายากมากๆนะครับสำหรับหมอลำสมัยใหม่นะครับ หมอลำสมัยนี้นะครับ ที่จะมีน้ำเสียงแบบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างที่บอสโจครับเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ใช่คนที่สวยที่สุดนะครับ และน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ใช่คนที่มีเสียงร้องไพเราะที่สุด แต่ต้องบอกเลยครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยพลังเสียงครับฟังแล้วมีมนต์ขลังจริงๆครับ ดั่งถูกมนต์สะกดครับ ทำให้แบบฟังแล้วเนี่ยขนลุกจริงๆครับ และนี่ก็เป็นเพียงการฝึกร้องนะครับ ครั้งแรก หลังจากที่ได้ไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มานะครับ ต้องบอกเลยครับว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ฝึกร้องจนเข้าปากแล้วนะครับ และชำนาญกว่านี้เนี่ย ผมว่านะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องอิงและสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้ามพลาดเลยนะครับ ที่จะต้องมีสักครั้งหนึ่งครับ ที่ได้ไปชมน้องอิงร้องสดๆ กลอนลำนะครับ โอ้โหที่หน้าเวทีครับ ห้ามพลาดห้ามพลาดจริง ๆ ครับ และช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่างที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทราบกันนะครับว่า แต่ก็มาสังเกตครับว่าช่วงนี้น้องอิงเนาะก็จะมีการฟิตซ้อมนะครับฟิตซ้อมร่างกายเนาะวิ่งเพื่อให้ปอดแข็งแรงนะครับ เพื่อให้มีพลังเสียงก้องกังวานแบบนี้ครับ แล้วช่วงนี้นะครับ น้องอิงเนี่ยยังมีการฝึกร้องกลอนลำนะครับ แล้วก็ฝึกลำนะครับ โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า เราต้องติดตามจริงๆครับว่า หน้าเวทีฤดูกาลใหม่นี้เนี่ย จะออกมาแสดงแบบไหนอย่างไร ต้องบอกเลยครับว่าน้องอิงเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เราเตรียมมารับชมอีกบทบาทของน้องอิงดูครับว่าน้องอิงเนี่ยที่ได้ไปร่วมแสดงนะครับ หนังสั้นเนาะสาวน้อยเดอะซีรีส์เนี่ย เราต้องมารอรับชมกันครับ รับปักหมุดรอได้เลยนะครับ กับสาวน้อยเดอะซีรีส์ที่บอสโจยมนินนะครับ และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็น้องอุ๋งอิงเนี่ยได้ลุยถ่ายกันนะครับ ข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวนะครับ โดยมีทีมงานนะครับ ทีมถ่ายทำจากแบงค์ท้องทุ่งนะครับ มาลุยถ่ายทำให้นะครับ หลายหลายวันต่อเนื่องนะครับ ที่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม และด้วยเนื้อเรื่องนะครับ บทบาทเนี่ยน่าจะเป็นแนวสนุกสนานตลกเฮฮาครับ และตอนนี้นะครับก็เหลือเพียงแค่ช่วงตัดต่อแล้วก็เกลี่ยสีครับให้ภาพเนี่ยได้ออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ งานนี้นะครับก็ต้องถือเลยครับว่าเป็นการซ้อมการแสดงนะครับ แล้วก็เป็นการละลายพฤติกรรมนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งนี้ครับเราเตรียมรับชมกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นตัวละครหลักนะครับ และจะมีบทของน้องอิ๋งเนี่ยภายในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยถึง 40% กันเลยทีเดียวครับ และถ้าหากคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เตรียมรับชมได้เลยครับกับสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ จะ on air นะครับ วันที่ 15 สิงหานี้นะครับ เวลา 18 นาฬิกา ทางช่องนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และจากการที่ผมได้ไปสืบทราบนะครับว่าซีรีส์สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับจะมีทั้งหมด 5 ตอนด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละตอนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องคนละเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันและไม่ได้ต่อเนื่องกันทั้ง 5 ตอนเราต้องมาลุ้นแล้วครับว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะจะได้รับแสดงในตอนไหนครับ ซึ่งจากที่หลุดๆมานะครับ ก็คือน้องอิงเนาะจะเล่นเป็นน้องสาวของเสี่ยนนท์ในซีรีส์นะครับในซีรีส์เนาะจะเล่นเป็นน้องสาวของเสี่ยนนท์เนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะอยู่ตอนไหน ซึ่งนะครับจะได้ร่วมแสดงกับพี่ก้อยชาลินีด้วย ซึ่งก็มีภาพหลุดกันออกมาแล้วบ้างนะครับ กับบทบาทการแสดงที่น้องอิงเนี่ยแสดงได้สมบทบาทและก็อินนะครับ และก็แสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติจริงๆก่อนจากกันไปนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ขนลุกเหมือนผมไหมครับ ขณะฟังน้องอิงร้องคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่ผมนะครับจะนำข่าวสารนะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ของน้องอิงเนี่ยมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ฟังกันนะครับ ยังไงหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ